เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดีซีทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนี่ว่าถ้าเราจัดแผนมั่วๆนะครับผมแบบคู่แข่งจัดมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเจอกับคนที่ เล่นแบบพิชแนลนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวพิชแนลจะเล่นให้ดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆจัดแผนมั่วๆมาแบบนี้นะครับผมโอกาสที่จะแพ้เวลาไต่แรงเนี่ยสูงมากๆนะครับผมอ่าแล้วถ้าเจอสไตล์ที่แบบอ่าเล่นแบบ มีลูกล็อกลูกหลบนะครับหรือว่ามีคนที่เล่นแบบคิดแนวเนี่ยคือจะเล่นในแบบหาจังหวะในในการจ่ายนะครับไม่ได้จ่ายจังหวะแรกแต่ว่าจะหาพลิกบอลก่อนแล้วก็จ่ายเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจัดแผนแบบคู่แข่งมาเนี่ย โอกาสที่จะรั่วเนี่ยเยอะมากๆนะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันแบบนี้ครับ มากันที่จังหวะนี้ครับมาเกเลเล่ให้เมสซี่มาเมสซี่จังหวะนี้โดนตัดไปครับ มากันใหม่ที่จังหวะนี้อาราโคดักได้ครับโมดิตแทงต่อมาที่เมสซี่แล้วครับเมสซี่ให้มาที่เอโตเอโตพลิกบอลมาที่ เดวี่ครับเติมขึ้นมา เติมมาที่เมสซี่เมสซี่ตัดเข้าในมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านนะครับ เดบรอยแทงต่อ มาที่เอโตลูกนี้ได้พลิกปั่นเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่เข้าครับมาที่ลูกสูตรกันบ้างครับมากันที่เดวี่ให้มาที่วานบิดครับ วานบิดมาที่ วานบิดแทงต่อมาเมสซี่จังหวะนี้พลิกปั่นซ้ายครับเรียบร้อยครับ นี่เลยครับจังหวะที่แบบ มีโอกาสได้พลิกเนี่ยคือเสียแน่นอนครับถ้าคุณไม่แน่นจริงนะครับผมในส่วนของแผนนะครับผมพยายามอย่าจัดแผนมั่วเด็ดขาดนะครับผมถ้าจัดแผนมั่วเมื่อไหร่เนี่ยคู่แข่งเนี่ยหาช่องเจาะได้แน่นอนเห็นไหมนี่ครับแทงต่อมาแบบนี้หลุดเป็นแผงเลยครับ ก็คือแบบอาจจะเลาะบอลหนึ่งจังหวะก่อนในเวลาที่ได้บอลจังหวะที่จะจ่ายนะครับผมอ่า คือทำให้คู่แข่งเนี่ยหลงทางหรือว่าอาจจะเสียจังหวะไปผมอ่ะมาครับนี่ครับหมุนเข้าในมาโดชิกี้พลิกมาจังหวะนี้แทงต่อนิดเดียวครับ มาใหม่ครับจังหวะนี้ออกบอลมาที่เดบรอยเดบรอยพลิกให้โรชิกี้อ่าพลิกบอลหนึ่งจังหวะครับแล้วแทงตามช่องจังหวะนี้ปั่นนิ่มๆเลยครับ เห็นไหมครับเสียโคตรง่ายนะครับถ้าจัดแผนไม่ดีแม้ว่าคุณจะแรงสูงกว่าก็ตามนะครับผมไม่มีใครเคยกลัวนะครับผม ถ้าแผนไม่ดีหรือว่าเล่นไม่โอเคเนี่ย พยายามอย่าเล่นแบบนั้นนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยแพ้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าแล้วทำให้เราเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับถ้าใครหวังดีหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ถึงง่ายๆนะครับผมถ้าแบบแผนไม่ได้แน่นจริงนะครับผมนี่เห็นไหมโอกาสเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะครับผมอ่า ความรั่วของแผนเนี่ยมันทำให้แพ้ได้แบบ มหาศาลเลยนะครับผมความแบบ เขาเรียกว่ายังไง ความชิบหายอ่ะ <laughs> นะครับจัดแผนมั่วรั่วชิบหายบอกเลยครับ มาที่จังหวะนี้ครับ มากันที่ฟันเดอร์เฟนครับแทงออกมาที่โมดิต เห็นไหมมีช่องเต็มไปหมดเลยเนี่ยเวลาที่เราจะได้จ่ายเนี่ยคือเห็นช่องแทบแบบ มีมาเรื่อยๆเลยเนี่ยเวลาที่เราจะจ่ายจังหวะนี้จ่ายติดเลยครับ ครึ่งแรกก็โดนไปแล้วสี่ลูกครับลองคิดดูว่าถ้าเพื่อนๆจัดแผนแบบนี้ไปลุยแรง แบบ หวังจะดีหนึ่งจริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมอ่าในส่วนของการจัดแผนอันนี้มันฟรีสไตล์แล้วนะผมอ่าเราก็จัดตามที่เราอยากได้อยากเล่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเน้นให้แผนมันแน่นเนี่ยคือบอกเลยว่าอย่าไปจัดมั่วๆแบบนี้เนี่ยผมโอกาสที่คุณจะโดนเนี่ยคือมันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเจอคู่แข่งที่เล่นแบบสายแบบ มีลูกเล่นลูกล่อนะนะครับผมอย่างที่เนี่ยเนี่ยจะมีลูกเล่นลูกล่อเห็นไหมนะครับคือพลิกบอลไม่กี่จังหวะนะผมคือบอลเนี่ยจะถึง อ่าแดนหน้าแล้วนะครับผมอ่าคือเล่นง่ายเข้าไว้เนี่ยผมนี่ แล้วจังหวะนี้จะได้ยิงไหมยังไม่ได้ครับแซะมาให้มาที่เอโต้เอโต้พลิกเข้าขวาครับอือหือ ตรงนี้ไซก้อยแต่ยังไม่ได้ครับ มาใหม่ครับ พยายาม เล่นให้ดีนะทุกคนถ้าเล่น แผนแบบนี้เนี่ยครับผมถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยคือโดนเยอะแน่ๆนะครับโดนยำใหญ่ใส่เละแน่นอนครับ มากันที่จังหวะนี้ครับเห็นไหมคู่แข่งขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าแผนเขา กลางสู้ไม่ได้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมเราเก็บบอลแดนกลางได้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ทำชิ่งกันขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมบอลถึงแดนหน้าอย่างเร็วเลยนะครับผมถ้า แผนของเราแน่นนะครับผมนี่ครับ นี่เก็บบอลได้ตลอดครับไม่มีว่าเสียบอลง่ายๆครับ มา มากันที่โรชิกี้ ไม่ใช่โรชิกี้สิเป็นโมดิตครับเมื่อสักครู่ มาที่เอโต้ครับเอโต้แทงเร็วเลยครับเดอะบรอยตามน้ำมาลูกนี้ปั่นเรียบร้อยครับ เห็นไหม โอกาสหลุดเนี่ยเยอะมากๆนะทุกคน นี่คุมเกมเอาครับเมื่อเราได้โอกาสแบบนี้เราก็คุมเกมเอานะครับ นี่ พยายามเวลาเลี้ยงบอลเนี่ยพยายามปล่อย speed ด้วยนะทุกคนมันจะทำให้นักเตะของเราเนี่ยเลี้ยงบอลได้ดีนะครับผม นี่ครับ จังหวะไหนรับบอลในชุดนี้ก็จะปล่อย speed เลยนี่ผมอ่ะจะไม่มีขีดเขียววงกลมด้านล่างนะผมถ้าเวลาที่เรารับบอลนะครับผมมาเดบี้ลากขึ้นมาครับจังหวะนี้แทงต่อมาที่เอโต้จังหวะนี้ไม่ได้ชาร์จครับเกือบไป แล้วออกบอลคืนมาแบบนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมห้าศูนย์ไปแล้วครับผมแมตช์นี้ แผนโคตรรั่วครับแล้วจังหวะนี้ได้สับยังยิงไม่ได้แล้วซ้ำลูกนี้ก็ยังไม่เข้าครับโอกาสยิงอย่างเหลือครับ สำหรับแมตช์นี้เนี่ยถือว่าเจอคู่แข่งที่จัดแผนมามั่วแล้วเราก็จัดให้เลยครับ แต่ว่าก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจเขาถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับคนนี้แม้ว่าจะโดนไปเยอะแต่ว่าเขาสู้นะครับผมสู้จนวินาทีสุดท้ายครับแม้ว่าจะไม่ได้สักประตูโอกาสยิงสักครั้งยังไม่มีเลยนะครับผมแต่ว่าก็เป็นอีกคนเลยที่เล่นแบบ หัวจิตหัวใจนี่ผมสำหรับคนนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ อ่าตัวตัวของเขาก็ไม่ได้แบบกากนะผมถือว่าธรรมดาแบบ อ่าสู้ได้นะนะครับสู้กันได้นะครับผมต่างคนต่างมีตัวตัวที่แบบ พลิกเกมได้นะผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วทุกคนไปลองจัดดูแล้วกันนะผมในส่วนของแผนนะผมอ่าพยายามอย่าจัดแผนมั่วแล้วกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม